สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องทำกินทั้งวันนะคะ วันนี้เราจะมาทำยำสาหร่ายขาวกุ้งกันค่ะ อย่างแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ มีสาหร่ายขาว มะนาว มะเขือเทศ หอมแดงซอย ผักขึ้นช่ายหั่น กุ้งสด น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ พริก ผงนัว น้ำปลา เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกก็คือเปิดเตาปรับระดับความร้อน วันนี้เราจะใช้เตาอินฟราเรดไฟฟ้านะคะ เพราะว่านางพกพาง่ายแล้วก็ปรับระดับได้แรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตั้งหม้อเทน้ำเปล่าไว้สำหรับลวกนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ แล้วก็รอให้น้ำเดือดค่ะ จากนั้นนำกุ้งไปลวกนะคะ ประมาณ สาม นาที ไม่ต้องสุกมากนะคะ พอให้กุ้งมันเด้งๆค่ะพอสุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักกุ้งมาพักให้เย็นค่ะ จากนั้นเราก็มาปั่นพริกกันต่อเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นตัวนี้ค่ะ เพราะว่านางพกพาง่ายเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆค่ะ จากนั้นเติมพริกลงไปนะคะ ปริมาณพริกความเผ็ดนะคะ สามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะคะใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มากค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วก็ปั่นพอหยาบๆพอค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ วันนี้จะเลือกใช้เป็นพริกแดงจินดาแล้วก็เขียวนะคะ ปั่นรวมกันไปได้เลยค่ะ ปั่นพอหยาบเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็มาทำน้ำยำกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะถ้าใครชอบหวานมากอาจจะเพิ่มปริมาณไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบหวานน้อยก็อาจจะลดปริมาณลงค่ะ แล้วตามด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ถ้าใครชอบนัวๆมากอาจจะใส่น้ำปลาร้าเยอะไปนิดนึงก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบพอดีนะคะ อาจจะใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ และตามด้วยผงนัวนะคะ อันนี้ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แต่ว่าขาดไม่ได้เลยของแซ่บต้องใส่ผงนัวค่ะ แล้วคนเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ คนจนน้ำตาลละลายเลยค่ะพอน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมพริกที่เราปั่นไปเมื่อกี้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันต่อเลยค่ะ จากนั้นเติมมะนาวลงไปค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็อาจจะใส่เยอะๆก็ได้นะคะ ได้กลิ่นหอมของมะนาวเลยค่ะตอนนี้ ตามด้วยหอมแดงซอยค่ะ วันนี้เลือกใช้เป็นหอมแดงไทยนะคะ เพราะว่ามีกลิ่นหอมค่ะ หรือว่าใครจะชอบเป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้ค่ะ แล้วตามด้วยมะเขือเทศหั่นซีกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำกุ้งที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปยำได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยสาหร่ายค่ะ สาหร่ายขาวนี้ให้แช่น้ำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ให้ลองจับดูค่ะ ถ้าสาหร่ายมีความนิ่มแล้วก็คือเป็นอันใช้ได้นะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผักขึ้นช่ายหั่นค่ะ ลงไปผสมกับน้ำยำได้เลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ ขาดรสไหนสามารถเติมได้เลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับยำสาหร่ายขาวกุ้ง บอกได้เลยว่ารสชาติคืออร่อยมากๆค่ะ แซ่บมากๆค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ และจะมาทำเมนูต่อไปให้ชมกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ